เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับยังอยู่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่สองเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนครับ
ค่ะ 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 เราอยู่ในหน่วยที่สี่นะคะ การเขียนโปรแกรมค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำเพื่อแก้ปัญหาได้นั่นเองค่ะ
อ่านะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูความหมายของการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ในการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำเนี่ยเป็นขั้นตอนการทำงานที่มีลักษณะของคำสั่งที่ซ้ำๆกัน
ค่ะ
ครับหรือทำติดต่อกันหลายครั้งมาเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับ โดยระบุคำสั่งและจำนวนรอบเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยเช่นคำสั่งแบบลำดับนะครับ ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย นี่คือเราเขียนแบบลำดับ แต่ถ้าเราเขียนเป็นแบบวนซ้ำ
ค่ะ
นะครับ เราจะได้เป็นแบบไหนครับคุณแอน
ก็จะเขียนว่าไปซ้ายสามครั้งค่ะ
ครับผม
แทนที่จะบอกว่าไปซ้าย ไปซ้าย ไปซ้ายนะคะ เราก็จะใช้การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำก็คือไปซ้ายสามครั้งนั่นเองค่ะ
ครับผม ไปซ้าย สามครั้งนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยประโยชน์ของเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการลดคำสั่งให้น้อยลงนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับครูมีโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมนะครับที่เคยแนะนำเด็กๆไปบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นโปรแกรม โค้ด ดอท โอ อาร์ จี หรือเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับวันนี้เป็นเกมครับ
ค่ะ
เป็นคอร์สที่เท่าไหร่ครับคุณแอนครับ
เป็นคอร์สที่หนึ่งนะคะ เรื่องผึ้งนั่นเองนะคะ จะเป็นการวนลูปค่ะคุณครูแบงค์
ครับผมเด็กๆก็สามารถที่จะหาเวลานะครับมาเล่นเกมจากเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ก็คือคอร์สหนึ่งผึ้งลูปนะครับ
ค่ะ
เด็กๆก็จะทำก็ทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องของอ่าการใช้คำสั่งแบบวนซ้ำได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับคุณแอนครับ
ค่ะ
มาดูในข้อที่หนึ่งก่อนเลยครับคุณแอนครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำชี้แจงพร้อมกันดังๆอีกหนึ่งรอบนะคะให้นักเรียนค่ะใช้ดินสอขีดเส้นทางช่วยกระรอกนะคะ
ครับ
ไปเก็บถั่วเพื่อนำกลับไปบ้านที่อยู่บนต้นไม้อย่างปลอดภัย
ปลอดภัยนะครับเราก็จะต้องเริ่มจากช่องที่มีกระรอกนะครับทีนี้เราก็ต้องเก็บถั่วเอ๊ะเก็บยังไงเนี่ยมันซิกแซกเหลือเกินนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ถึงจะไปกลับบ้านต้นไม้อย่างปลอดภัย โดยที่จะ
ใช่ค่ะ
ต้องหลีกเลี่ยงนี่ครับ ช่องที่มีสุนัขจิ้งจอกอยู่นั่นเอง
คุณครูแบงค์คะ ทำไมเก็บตรงไม่ได้เลยล่ะคะเนี่ย
อืมเก็บตรงไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีคำสั่งแบบให้เดินเฉียงๆนะ
ค่ะ
อ่ามันจะต้องเป็นคำสั่งที่แบบเดินขึ้นเดินลงเดินซ้ายเดินขวาเท่านั้นนะครับเด็กๆต้องดูคำสั่งด้วยอ่าจริงๆแล้วหลายๆครั้งครูก็เห็นนะเด็กๆขีดตรงเลยคือ
ใช่ค่ะอันนี้ อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าเห็นเด็กต้นทางของเราบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจกับคำสั่งหรือว่าบัตรคำสั่งนะคะก็อาจจะขีดตรงไปเลย
อืม ใช่ถูกต้องครับผม อ่าอันนี้ไม่ได้นะครับเขียนขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เราต้องดูบัตรคำสั่งเป็นหลักเอาละเรามาดูกันเลยนะครับ แนวคำตอบของครูครูก็จะใช้การขีดเส้นแบบนี้ครับ สีแดงนะครับนี่ครับไปเรื่อยๆเก็บถั่วเก็บเม็ดที่สองแล้วอ่าเม็ดที่สาม C และกลับบ้านต้นไม้นะครับอย่างปลอดภัยนี่ครับ
อย่างปลอดภัยด้วย เห็นไหมคะว่าหลีกเลี่ยงสุนัขจิ้งจอกของเราด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับอ่ะเรียบร้อยสำหรับการขีดเส้นทางเด็กๆขีดเส้นทางเหมือนกับคุณครูหรือเปล่าเอ่ยนะครับ
ค่ะ
ต่อกันเลยครับ ในข้อที่สองครับให้นักเรียนเขียนลำดับคำสั่งเพื่อช่วยกระรอกเก็บถั่ว และนำกลับบ้านต้นไม้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ ตามเส้นทางที่ขีดไว้ในข้อที่หนึ่งโดยใช้คำสั่งจากบัตรคำสั่ง L R U D P และ H นั่นเองนะครับ
ค่ะ
เรามาดูลำดับคำสั่งที่ได้กันนะครับลำดับคำสั่งแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราขีดไปเรียบร้อยคุณครูก็จะขึ้นแอนิเมชันตรงนั้นไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นเส้นทางขึ้น
ค่ะ
บอกกับเด็กๆ เด็กๆจะได้ไม่สับสนไม่งงนะครับลำดับคำสั่งแรกเลยก็คือ R ครับ อันนี้เราเขียนโปรแกรมแบบลำดับกันก่อนนะ
ค่ะ
เขียนไปเรื่อยๆยาวไปเลยนะครับ นี่ครับไปแล้วหนึ่ง
เดินขวานั่นเองนะคะนักเรียน
เดินขวาครับลำดับคำสั่งต่อไปคือ U ครับ
U
U คือเดิน
เดินขึ้นค่ะ
เดินขึ้นนะครับ พอไปถึงถั่วแล้วเนี่ยต้องทำยังไงครับเด็กๆใช้คำสั่งอะไรครับ ใช้คำสั่ง P นั่นเองก็คือคำสั่ง
เก็บถั่ว
เก็บถั่วนะครับคุณครู
ถ้าเกิดว่านักเรียนลืมคำสั่งนี้ล่ะคะคุณครูแบงค์
เราก็จะไม่ได้ถั่วกลับไปบ้านครับผมอ่าจากนี่คุณครูจะเป็นสัญลักษณ์วงกลมนะครับ
ค่ะ
แทนคำสั่งการเก็บถั่วนะครับเด็กจะได้ไม่สับสนนะ
ค่ะ
ต่อไปเลยนะครับ R ครับเดิน
เดินขวา
ขวาครับ จากนั้นจะใช้คำสั่งอะไรครับ ต่อไปคือ U ครับคือเดิน
U ค่ะเดินขึ้น
เดินขึ้นและเจอถั่วแล้วครับ ต้องเก็บเป็น P ครับวงกลมนี่คุณครูวงกลมเพื่อที่จะเป็นการเก็บถั่วนะครับเด็กจะได้ไม่สับสนนะลำดับคำสั่งต่อไปลำดับคำสั่งที่เจ็ดครับคล้ายๆกันเลยนะ
ค่ะ
เป็นในส่วนของ
R ค่ะ
R ครับผมเดินขวาแล้วก็ U
U
เดินขึ้นอ่าจากนั้นเจอถั่วแล้วต้อง
เดินขึ้น เก็บถั่ว
P ด้วยเก็บถั่วไม่ใช่เดินต่อไปนะ
ค่ะ
ต้อง P เก็บถั่วด้วยอ่ะยังมีเหมือนเดิมเลยนะครับ R U อ่าเดินขวาเดินขึ้นและ P เก็บถั่วเรียบร้อยเห็นไหมครับ ถ้าเด็กๆสังเกตเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับทั้งสี่อ่ะสามอ่ะสี่คำสั่งที่คล้ายๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเหมือนกับเป็นการวนซ้ำไปเรื่อยๆวนซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเองเอ๊ะเดี๋ยวเราจะนำตรงนี้แหละไปเขียนในข้อที่สามเราจะเขียนได้อย่างไรอ่ะก่อนอื่นเรายังเดินไม่ถึงเลยครับ
ค่ะ
มาเดินให้ถึงกันก่อนนะครับลำดับคำสั่งต่อไปคือ R นะครับและ D ครับ R เดินขวา D เดินลงและไปถึงบ้านต้นไม้เรียบร้อย H ครับกลับบ้านนี่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
สังเกตให้ดีนะครับ อะไรบ้างที่เป็นโปรแกรมแบบวนซ้ำหรือว่าบัตรคำสั่งแบบวนซ้ำเราจะต้องนำไปเขียนในข้อที่สามครับครูแอนครับข้อที่สามว่าอย่างไรครับ
ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนค่ะ ปรับลำดับคำสั่งในข้อที่สองเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
โดยใช้คำสั่งวนซ้ำค่ะ ชุดของลำดับคำสั่งที่ทำซ้ำกันได้เนี่ย คือคำสั่งอะไรบ้าง
อืมเมื่อกี้อ่าใช่
จำได้ไหมเอ่ยที่เดินขึ้นเก็บถั่ว เดินขวาเก็บถั่วประมาณนี้
อืม อ่านะครับ เราก็ย้ำด้วยเนาะเมื่อกี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ย้ำกันไปเด็กๆก็ต้องแปลงครับ
ค่ะ
หรือปรับลำดับให้เป็นคำสั่งแบบวนซ้ำได้อย่างไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
ค่ะ
แนวคำตอบของเราก็คือในส่วนของ
R
R นะครับเห็นไหมครับ R เดินขวา U เดินขึ้นและ P ทำอะไรครับเก็บถั่วนั่นเองเรียบร้อยนะครับ
เก็บถั่ว
เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยครับ เท่าไหร่เนี่ย
กี่ครั้งเอ่ย
กี่ครั้งครับเด็กๆกี่ครั้งเอ่ยกี่ครั้งครับ แน่นอนมีถั่วสี่เม็ดเราก็จะต้องใช้สี่ครั้งนั่นเองเรียบร้อยนะครับอ่ะเพื่อที่จะให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้นคุณครูมีกรอบขึ้นมาหนึ่งครับ สองครับ สามครับและสี่เรียบร้อยนะครับส่วนเดินกลับบ้านต้นไม้ไม่ต้องใส่ลงไปนะครับเพราะว่าเราจะปรับตำแหน่งนะครับเรื่องของการใช้คำสั่งแบบวนซ้ำเท่านั้นนะครับเรียบร้อยเด็กๆตอบได้หรือเปล่านะครับสำหรับข้อที่สามข้อนี้นะคงไม่ยากเกินไปเนาะคุณแอน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอาละ สรุปกันนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สรุปคำสั่งทั้งหมดที่เราใช้กันนะคะ ก็จะมี R U P นะคะ ก็คือใช้ทั้งหมด สี่ครั้งค่ะแล้วก็จะเป็น
สี่ครั้งครับผม
R D H นะคะ
ถูกต้องครับก็มาเดินขวาแล้วก็เดินลงแล้วก็
กับต้นไม้
กลับบ้านต้นไม้เรียบร้อยเห็นไหม อ่าในส่วนของการเขียนโปรแกรมแบบลำดับนะครับเราจะใช้คำสั่งเนี่ยทั้งหมดสิบสองคำสั่งนะครับคือจนถึงสิบสองก็คือตัว P ตรงนั้นเก็บถั่วตรงนั้น
ก็คือเป็นการวนซ้ำใช่ไหมคะคุณครูแบงค์
ใช่ครับเป็นการวนซ้ำเนี่ยแต่ถ้าใช้คำสั่งโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับก็จะเหลือเพียงแค่
สี่คำสั่งเท่านั้นเอง
สี่คำสั่งนะครับก็คือ R U P นะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวเลขสี่นะครับแค่นี้เท่านั้นเองนะครับเห็นไหมครับง่ายมาก
U P ง่ายมากเลยนะคะคุณครูแบงค์เห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าคำสั่งมันลดน้อยลง
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องนะครับการเขียนโปรแกรมที่ดีเนี่ยควรที่ใช้คำสั่งเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ
ต่อกันเลยนะครับเป็นเรื่องของคำถามหลังจากการทำกิจกรรมกันบ้างหลังจากที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมไปในวันนี้ สำหรับคำถามหลังจากการทำกิจกรรมในข้อที่หนึ่งครับคำสั่งวนซ้ำมีประโยชน์อย่างไรในการเขียนโปรแกรมเด็กๆตอบว่าอย่างไรกันบ้างนะครับแนวคำตอบของเราคือ
ใช้คำสั่งได้น้อยลงค่ะง่ายต่อการตรวจสอบโปรแกรมอืม
ครับ อืมนะครับนี่สำคัญเลยเรื่องของคำสั่งเนี่ยลดน้อยลงมากรวมถึงง่ายต่อการตรวจสอบโปรแกรมด้วยนะครับและข้อที่สองครับนักเรียนรู้ได้อย่างไรว่าชุดคำสั่งใดสามารถนำมาเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำได้เรารู้ได้อย่างไรนะ
ค่ะ ค่ะ
แนวคำตอบก็คือ
สังเกตนะคะตรงชุดคำสั่งที่เหมือนเหมือนกันค่ะแล้วก็ทำติดต่อกันหลายๆครั้งด้วย
ครับ อ่านะครับก็คือเหมือนกับว่านั่นแหละเดินขวาเดินขึ้นเก็บถั่วเดินขวาเดินขึ้นเก็บถั่วเนี่ยนี่ก็คือให้เด็กๆสังเกตจากตรงนี้ที่มีคำสั่งแบบเหมือนเหมือนกันซ้ำๆกันเราก็มาเขียนเป็นคำสั่งแบบวนซ้ำได้นั่นเองนะครับมาดูใบงานสุดท้ายของเราแล้วนะครับเป็นใบงานที่ศูนย์สาม
เก็บถั่ว ค่ะ ค่ะแบบแบบฝึกหัดนะคะเรื่องการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำค่ะ
เรื่อง ครับ อ่าเรามาดูคำชี้แจงบทบาทปลายทางกันเลย
ค่ะคำชี้แจงกิจกรรมของนักเรียนนะคะให้นักเรียนทำใบงานศูนย์สามค่ะแบบฝึกหัดเรื่องการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำค่ะ
แนวคำตอบกันเลยครับ ให้คุณครูแอนอ่านคำชี้แจงอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ค่ะให้นักเรียนปลายทางช่วยคุณครูแอนอ่านด้วยนะคะให้นักเรียนค่ะช่วยแม่นกหาหนอนนะคะเพื่อไปป้อนอาหารให้ลูกนกค่ะโดยใช้บัตรคำสั่งด้านล่างนะคะและมีเงื่อนไขว่าให้จับหนอนทั้งสาม ตัวแต่จับได้ครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ
ครับ หนึ่งตัว
แล้วกลับมาป้อนลูกนกที่รังก่อน แล้วจึงไปจับหนอนตัวใหม่นะคะ และห้ามบินผ่านช่องที่มีต้นไม้
ต้นไม้เอาละมาดูกันเลยนะครับลำดับบัตรคำสั่งจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับบัตรคำสั่งก็จะมี
ค่ะ
L เดินซ้าย R เดินขวา U เดินขึ้น D เดินลง P จับหนอนและ F ป้อนอาหารนั่นเองนะครับมาดูกันเลยนะครับลำดับคำสั่งแรกเลยนะครับเราจะใช้เป็น
L
L D นะครับ
D
L D ก็คือ L เดินซ้ายครับและ D เดินลงหรือบินซ้ายบินลงก็ได้แต่ว่าเราจะใช้เป็นเดินเอาละกันนะครับจะได้ตรงกับบัตรคำสั่งนะครับกี่ครั้งครับเพื่อนครับคิดว่ากี่ครั้งครับกี่ครั้งครับเด็กๆสองครั้งนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับสิ้นสุดหรือยังยังไม่ถึงหนอนเลยนะครับเราต้องใช้บัตรคำสั่งต่อไปครับก็คือ
กี่ครั้งเอ่ย ค่ะ
P ครับอ่า
เพื่อที่จะเก็บหนอนใช่ไหมคะ
ถูกต้องจับหนอนอ่าพอไปถึงหนอนแล้วก็จับหนอนด้วยมาเดินกันเลยครับตัวอย่างของเรานี่ครับ L D L D แล้ว P นั่นเอง
ก็คือนี่หนอนตัวที่หนึ่งนั่นเองนะคะ
ใช่ครับหนอนตัวที่หนึ่งเรียบร้อย
นักเรียนสังเกตนะคะว่าเป็น แอล ดี เนี่ยสองครั้งเลย
ถูกต้องนะครับต่อกันเลยนะครับแน่นอนหลังจากที่เราจับเรียบร้อยเราจะต้องบินกลับไปป้อนอาหาร
ค่ะ
ลูกน้อยนะครับก็คือเราจะใช้คำสั่งอะไรครับใน ลำดับคำสั่งที่สามอะไรดีครับเด็กๆเป็น U กับ R ครับเพื่อนครับ
ค่ะ
เดินขวากับ
เดินขึ้น
อ่ะขอไปครับเดินขึ้นกับเดินขวานั่นเองกี่ครั้งครับเด็กๆเหมือนกันเนาะเส้นทางจะคล้ายๆกันก็จะเป็นในส่วนของสองครั้งนะครับและ
เดินขวา ค่ะ
R นะครับรวมถึง F นั่นเองก็คือ
F ก็คือ
ป้อนอาหาร F ป้อนอาหารอ่ะเรามาเดินกันเลยครับ
ค่ะ
นี่ครับเดินขึ้น เดินขวาเดินขึ้นเดินขวาหรือ U R U R R และ
F
F ป้อนแล้วเรียบร้อยหนึ่งตัวตัวแรกนะครับลูกน้อยอิ่มแล้วหนึ่งตัวนะครับต่อไปเลยนะครับหนอนอีกหนึ่งตัวครับลำดับบัตรคำสั่งที่หกครับคุณครูจะใช้เป็น
ค่ะ
U นะครับ U ก็คือเดินเดินขึ้น
เดินขึ้นค่ะ
L ครับ เจ็ด L คือเดินซ้ายนะครับส่วน L เนี่ยเหมือนจะมีการใช้ ลำดับคำสั่งซ้ำกันด้วยก็คือเราจะใช้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ
ใช้ซ้ำใช่ไหมคะ สี่ครั้ง
และ D ครับรวมถึง P จับหนอนนะครับแปดกับเก้า D แปด เก้า P นั่นเองอ่ะเรามาเดินดู ลองเดินกันเลยนะครับขึ้นครับ U L สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่านะครับเราก็ใช้แค่บัตรคำสั่งใบเดียวเท่านั้นเองนะครับเดินไปได้เลยสี่ช่องและ D จากนั้นก็
P
P เรียบร้อยนะครับจับหนอนได้แล้วต่อไปครับนำกลับไปป้อนที่รังกันก่อนครับ
ค่ะ
เป็นสิบคือ U ครับ และ
R
สิบเอ็ด R แน่นอนคล้ายๆกันเลยเหมือนคู่นี้เลยนะครับเหมือนบัตรคำสั่งที่เจ็ดเลยแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นเดินขวาแทนก็จะใช้เป็นทั้งหมดสี่ครั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้
ค่ะ สี่ครั้ง
D ครับเดินลงและ F ครับเป็นการป้อนอาหารดูกันต่อเลยนะครับ U เห็นไหมครับและ R สี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่และ D เดินลงรวมถึง F ป้อนอาหารเรียบร้อยแล้วครับสองตัวนกอิ่มเรียบร้อยแล้วทีนี้แม่นกอาจจะ
F
กินบ้างแล้วกันนะครับอ่า
ค่ะ
ลำดับคำสั่งที่สิบสี่ครับเป็น L ครับ สิบห้าเป็น ยู แอล กี่ครั้งครับแกนครับ
สองครั้งค่ะ
สองครั้งนะอ่าเห็นไหมครับคุณครูเองก็ยังสับสนเลยนะครับเด็กๆคิดว่าเด็กๆอาจจะมีบางคนที่สับสนเหมือนกันนะครับนี่เนี่ยต้องดูให้ดีเลยนะครับตัว สอบให้ดีเลย สิบหก เป็น P ก็คือจับหนอนนั่นเองนะครับมาดูกันครับ
P ค่ะ เรามาดูกัน
L ครับ เดินซ้าย U L U
สองครั้ง
L เห็นไหมครับเดินไปได้ทั้งสี่ช่องแน่แต่ว่าเราใช้บัตรคำสั่งแค่ใบเดียว แล้วก็ P ครับจับหนอน
ค่ะ
และมาสุดท้ายครับ กลับไปป้อนลูกนกนะครับ หรือแม่นกอาจจะกินเองก็ได้นะครับมาเลยครับเป็น
ค่ะ
R กับ D ก็คือเดินขวาและ D เดินลงนะครับสองครั้งคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกับคำสั่งที่สิบห้านะครับ
เดินลง ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ใช้บัตรคำสั่งที่ต่างกันนะครับ รวมถึง
R ค่ะ
R เดินขวา แล้วก็ F ป้อนอาหารนั่นเอง
แสดงว่าก็ยังป้อนให้ลูกนกอยู่นะคะ
ถูกต้องนะครับ ก็แบ่งกันเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ R D R D R แล้วก็
F
F นั่นเองนะครับ R D R D แล้วก็ F ก็ถึงรังถึงจากนั้นก็ถึงจะใช้คำสั่งป้อนอาหาร เป็นไงบ้างครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะสับสนเนาะถ้าเราดูไม่ดีนะครับ เด็กๆจะต้องตรวจสอบเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยนะครับ ตรงนี้เลยให้เวลาเนี่ยพอสมควรเลยนะครับ มาถึงสรุปของเรากันแล้วในวันนี้นะครับคำชี้แจงกิจกรรมปลายทางกันก่อนเลยครับ
ค่ะคำชี้แจงกิจกรรมของนักเรียนนะคะ
ครับผมตอนนี้เด็กๆก็คงจะสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณครูแอนครับจากกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเราสรุปได้ว่าอย่างไรครับ
ค่ะจากกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราสรุปได้ว่าผู้เขียนโปรแกรมนะคะ ต้องสังเกตเห็นชุดคำสั่งที่เหมือนกันนะคะถูกใช้ติดต่อกันหลาย
เหมือนกันครับผม
ๆ ครั้งจึงจะสามารถเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำได้ค่ะอย่างเช่นตัวอย่างใบงานที่เราทำกันไปนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับผมอ่านะครับอย่าลืมนะครับต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตด้วยนะครับ ถ้าเรามองเห็นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ถูกต้องนั่นเองนะครับสำหรับบทเรียนในครั้งต่อไปและสิ่งที่จะต้องเตรียมครับคุณแอน
ค่ะบทเรียนในครั้งต่อไปนะคะ เราอยู่ในเรื่องใหม่ค่ะ การตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไขโปรแกรมนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราเขียนโปรแกรมไปแล้วแต่เรานะคะจะต้องมาตรวจหาข้อผิดพลาด
ครับผม
และก็สามารถที่จะแก้ไขโปรแกรมได้ด้วยนะคะ
ครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากคุณครูปลายทางด้วยนะคะ ใบงานศูนย์หนึ่งค่ะ ตามหาลูกปลาค่ะ